โอ้ my god ไม่ได้เล่นเกมนี้มาเกือบ2 ปีแล้วอุ้ย คือด้วยความที่ว่าเก็บตอนนั้นช่วงนั้นเป็นช่วงที่ยังไม่มีอะไรอัปเดตเยอะเยอะแยะ แต่ปัจจุบันคือตัวละครเยอะมากๆ แล้วผมก็มีอยู่แค่โปเกมอนอยู่ไม่กี่ตัวละคร ก็มีอยู่แค่นี้เอง ซึ่งผมก็จำวิธีการเล่นก็ไม่ได้แล้วเหมือนกัน ใช่แล้ว ก็จะมี ตอนนี้มีการแปลไทยให้แล้ว ซึ่งเราก็ได้กลับมาเล่น ที่จริงไอ้ภาษาไทยมันมาตั้งนานแล้วแหละแต่ด้วยความที่ว่าผมก็อยากกลับมาเล่นไงเกมนี้ ผมก็เลยมาเล่นแทน เออเนาะ ไปงั้นเราจะมา battle กัน โอ้โห อย่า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  อย่าอย่าอย่า no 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 slow no ไม่ slow แฮะ สวย เอาสิ เฮ้ย รู้สึกมันมีอะไรมา เอาเลยตีเลยตีเลย เออนะตีตีตี ไปดิ ปลาปลาเออ นั่นแหละปลาเรา ไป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 เว็บ โอ้ยอย่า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  สวยฮิวก่อนฮิวก่อนฮิวฮิวยังไงฮิวไม่เป็น จำวิธีฮิวไม่ได้อะ หรือว่าต้องอยู่ในบอลเออ ต้องอยู่ในบอลนะเนี่ย สวย ตูบเรียบร้อย เปิดปุ้มเรียบร้อย เฮ้ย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 อย่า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  อย่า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 ปุ๊บเรียบร้อยสวย สวยครับสวย อ่ะแต้มไป เออนั่นแหละ สวย ล้างสามแล้วล้างสามแล้ว เฮ้ยจะบอกเราอัพผิดอ่ะ สวย อยู่ไหนอยู่ไหนไหนไหน เออสวยได้มาอีกตัว โอ้ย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  อืมอืมอืม อะดิ โอ้ย โอ้โหรีไปก็ได้ไม่อยู่ก็ได้ฮัลโหลทำไมเลนบนมันยับอย่างนั้นอ่ะ อันติจ้าตูบตูบตูบเรียบร้อยสวย ทำไมเรามันแหลกจังวะเอองง งตัวเองทำไมมันแหลกจัง เฮ้ยเลนบนนี่คืออะไรเนี่ย เฮ้ยเอาเบอร์เออนั่นแหละ15แต้มไป สวย สวยสวยสวยเฮ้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 ย เฮ้ยอย่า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  อย่านะอย่านะ สวยเก็บไปอีกหนึ่ง อย่านะอย่าทำฉันนะ อย่าทำฉันนะ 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 เฮ้ยยูไปไหน เออขอบคุณครับ เออ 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 อุ้ยมืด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  เออสวยเลยไปแล้ว เฮ้ยนั่นแหละเออนั่นแหละ อย่าอย่าอย่า เฮ้ยมันหายไปไหนหมดวะ เฮ้ยไอ้นกเวนแม่งก็มาจากไหนเนี่ย โอ้ย เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ เฮ้ยยูทำไรอ่ะ เฮ้ยมาทำอะไรอ่ะ โอ้ย โอ้ย โอ้ยเฮ้ยใครมาทำตัวเกิดเนี่ยโอ้โห โคตรแรงด้วยนะเฮ้ยเดี๋ยวเพิ่งเห็น ไอ้คุณเธอทำอะไร เออนั่นแหละ เฮ้ยมักพวก คุณมาช่วยหน่อยสิ เออนั่นแหละ เออเออเออนั่นแหละ ระเบิดระเบิดไประเบิดไปเออนั่นแหละ แต้มเต็มแต้มเต็มอู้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  อู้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  เก็บสวยแต่กูแตกโอ้ตายแล้ว มันตายแล้ว ตายแล้วเพื่อนฉันทำอะไรอยู่ สวยแตกหนึ่ง สวย อะดิอะดิอะดิ เฮ้ยอย่าอย่าอย่า เออสวย เฮ้ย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 อย่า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  แม่อีกฝั่งก็สายต่อสู้เยอะเกิน เฮ้ย นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว เฮ้ยอีกฝั่งสายต่อสู้เยอะเกิน เออสวย สวย สวยไม่สวยแล้วสวยขอบคุณครับ ขอบคุณคุณกระต่ายน้อยกระต่ายน้อยคอยรักใช่เหรอไม่น่าใช่นะ เอาดิ เอาดิ เอาเลยเอาเลยเออนั่นแหละแม่งเฮ้ยสแปมไม่ได้อีกกู เฮ้ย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  เฮ้ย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 มันแรงมันยิ่งแรงๆอยู่ไอ้นี่ไอ้ยิ่งไม่อยากยุ่งอยู่ มันแรงมันแรงมันแรงกลับก่อนแป๊บหนึ่งอะไรอ่ะ ฉันเห็นนะพวกคุณมาตุ๋ยบ้านอ่ะ เฮ้ยพวก เฮ้ย you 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 เฮ้ย you you yeah yeah เฮ้ย you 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 no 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 เย่ไปแล้ว เฮ้ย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  อยู่ทำไรอยู่ทำไร ไอ้ป้อมแรกโอเคเสร็จสิ้น เออตามนี้ ไหนดูซิยังไงต่อ เออสวยสวย แตกให้หมด สวยสวยสวยเออแตกให้หมด เออสวย เอาไป มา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  โอเคเรียบร้อย ตอนนี้ไม่รู้ใครนำแล้วที่แน่ๆคือเรากำลังไอ้นี่อยู่ เรากำลังเร่งรีบทำแต้มอยู่ เออนั่นแหละ เอาดิ โอ้ยชิบหาย เออนั่นแหละไม่ต้อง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  เออเรียบร้อยไปแล้วหนึ่ง มันอยู่ไหนมันอยู่ไหนฮัลโหลอยากไฟเหรออยากไฟเหรอ อยากไฟเหรออยากไฟเหรออยากไฟเหรอ อยากไฟเหรอไม่ให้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 เรียบร้อย ไหนดูสกอร์ทีมซิ ว่าทีมเป็นไงบ้าง เปิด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 ตอนแรกอีกฝั่งนำโอเคเรานำ <laughs> ไหนดูซิอุ้ยเราโอ้โหทำไมเราฆ่าเยอะจังวะ เราฆ่าไป19ตัวละครเลยเหรอ ช่วย3โอ้ เยอะเหมือนกันเนี่ย เออเยอะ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 โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร ขอบคุณสำหรับรับชมครับนี่คือ MVP yes เปลี่ยนโอเคอย่างแรกผมก็ชนะ <laughs> ส่วน200คะแนนคือแต้มโอเค ข้อมูล pattern โห100,000แล้วกระต่ายช่วยอะไรเนี่ยโหกระต่ายแต้มน้อยมาก ถ้าโอเคโอเคแหม ขัดสนิมหน่อย ไม่เล่นเกมนี้มานานมากโอเคเดี๋ยวผมกลับมาเล่นเกมนี้น่าจะถาวรเลยมั้ง คิดว่านะคิดว่าเพราะด้วยความที่ว่าผมมี RV ในการเล่นเล่นด้วยไง โอเค งั้นขอทุกคนสามารถไป add ผมกันได้ก็ได้นะครับนี่ add ผม ชื่อผมว่าชื่อพิกเลตตามนั้นซึ่งมันเป็นชื่อช่องเก่านั่นแหละ โอเคขอให้ทุกคนโชคดีกับการเล่น Battle เอ้ย Pokémon Unite ครับผมบ๊ายบาย